สินค้าจีนตีตลาดไทยไม่หยุดเลยค่ะ ล่าสุดที่เป็นข่าวดังเลยเนี่ยก็คือแอปอีคอมเมิร์ซรายใหญ่จากประเทศจีนนะคะ นั่นก็คือ TEMU ค่ะ ได้เข้าสู่ประเทศไทยเนาะด้วยจุดเด่นของแอปนี้ค่ะ เขาขายสินค้าราคาถูกนะ ตัดราคาคู่แข่งค่ะ แล้วก็ยังส่งไวเคลมฟรีอีกด้วยค่ะ จากปัจจุบันนี้สินค้าราคาถูกจากประเทศจีนเนี่ยก็ทะลักเข้าสู่ประเทศไทยมากอยู่แล้วเนาะยิ่งแอปนี้เข้ามาอีกเนี่ยภาพนี้จะเป็นยังไงต่อไป ไทยจะขาดดุลการค้ากับจีนเพิ่มมากขึ้นอีกแค่ไหน พัทร ภาณุนันทน์หยิบข่าวธุรกิจจาก TODAY Bizview มาสรุปให้ฟังค่ะ กระแส TEMU เป็นที่ถูกพูดถึงร้อนแรงมากในช่วงนี้แม้ว่าก่อนหน้านี้จะเข้ามาไทยอย่างเงียบๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนจะไม่เงียบซะแล้วค่ะ ทั้งสื่อทั้งผู้บริโภคคนไทยต่างพากันจับจ้องแอปนี้ หลายคนมองว่า TEMU ได้สร้างมาตรฐานความน่ากลัวในวงการอีคอมเมิร์ซไว้มากเลยทีเดียว เพราะอะไร ต้องเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าแอป TEMU เนี่ยเป็นอีคอมเมิร์ซเบอร์ใหญ่ของจีนนะคะ เป็นเจ้าของเดียวกันกับพินตั๋วตั๋วค่ะ ซึ่งเขาได้เข้าไปตีตลาดในหลาย ๆ ประเทศเลย ปัจจุบันเนี่ยขึ้นแท่นอีคอมเมิร์ซเบอร์ 3 ของโลกนะคะ เป็นรองแค่ Amazon แล้วก็ Alibaba เท่านั้นเอง และรู้ไหมคะว่าตลาดลูกค้าหลัก ๆ เนี่ยของ TEMU คือที่ไหน ก็คือที่สหรัฐอเมริกาและก็สหภาพยุโรปนั่นเองค่ะที่บอกว่า TEMU น่ากลัวเนี่ยเพราะอะไรนะคะ ย้อนไปในปี 2022 เป็นปีที่ TEMU เข้าไปเปิดในสหรัฐอเมริกา ซึ่งอย่างที่เรารู้นะว่าแอปอีคอมเมิร์ซที่เป็นเจ้าใหญ่เจ้าตลาดของอเมริกาอยู่แล้วเนี่ยก็คือ Amazon นั่นเองค่ะ แต่แอป TEMU เนี่ยสามารถที่จะแย่งชิงส่วนแบ่งตลาดนะคะ แล้วก็สามารถขายสินค้าได้เยอะเลยทีเดียว ว่าแต่เขาทำได้ยังไง ในสหรัฐอเมริกา TEMU ได้พยายามรับสมัครพ่อค้าแม่ค้าค่ะที่ขายของบน Amazon อยู่แล้ว คนกลุ่มนี้ก็มักจะเก็บสินค้าไว้ในคลังสินค้าที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาและก็ยุโรป พอเข้าสู่แพลตฟอร์มปุ๊บ TEMU ก็จะเชิญชวนให้พ่อค้าแม่ค้าลดราคาสินค้ากันให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะจูงใจผู้ซื้อ แลกกับการที่ตัวแอปเองจะลดราคาค่าคอมที่จะหักจากพ่อค้าแม่ค้าลงค่ะทำให้พวกเขาสามารถขายสินค้าได้ในราคาถูก และอีกอย่างการที่ TEMU ทำอย่างนี้นะคะ ยังมีข้อดีตรงที่ว่าเขาไม่ต้องจ่ายภาษีนำเข้าสินค้านั่นเองค่ะ เพราะว่าเรทมันก็ค่อนข้างสูงเนาะมีกำแพงภาษีที่สูง แต่ว่าเขาสามารถใช้ประโยชน์จากคลังสินค้าที่อยู่ในสหรัฐอเมริกา แล้วก็อยู่ในสหภาพยุโรปเองนะคะนี่ก็เป็นข้อดี และอีกอย่างนะคะ TEMU เขายังสู้คู่แข่งค่ะ ด้วยการจัดส่งสินค้าถึงมือผู้ซื้อภายใน 1 วันเร็วมากๆนะคะ และเกิดว่าสินค้ามีปัญหาลูกค้าอยากจะเคลมเนี่ยก็สามารถเคลมฟรีได้ 100% แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นอีกเยอะแยะมากมาย ยิ่งชวนเพื่อนมาซื้อสินค้าปริมาณเยอะๆ ก็ยิ่งได้สินค้าในราคาที่ถูกลงนะคะ ก็ยิ่งถูกใจผู้บริโภคไปกันใหญ่เลย และมากไปกว่านั้นถ้าสินค้าในคลังไม่หมด TEMU ก็ยินดีที่จะ ship สินค้าเหล่านั้นเนี่ยกลับไปยังประเทศจีน เพื่อขายต่อให้กับลูกค้าในจีนค่ะ และบางส่วน TEMU ก็ยังมีสินค้าที่เขาพยายามจะนำเข้ามาเก็บไว้ในคลังสินค้าสหรัฐและสหภาพยุโรปด้วย เชิญชวนให้พ่อค้าแม่ค้าในจีนเนี่ยเข้ามาสต็อกสินค้าในคลังของแพลตฟอร์ม เข้ามาเสนอขายของกันในแอปให้มากขึ้น เพราะว่าฐานผู้ซื้อของเขามีอยู่หลากหลายทั่วโลกนั่นเอง จากที่เล่ากลยุทธ์ของ TEMU ไปนะคะ แน่นอนว่าในฝั่งของผู้ซื้อผู้ใช้แอปเนี่ยหลายๆ คนก็ถูกใจแน่นอนเนาะเพราะว่าได้สินค้าราคาถูกค่ะ ของก็ส่งไวเคลมก็ฟรีใครล่ะจะไม่ชอบใช่ไหมนี่แหละค่ะก็เป็นข้อดีของผู้ใช้แอปทางฝั่งของผู้ซื้อ แล้วก็ในฝั่งของผู้ขายเองก็เหมือนกันนะคะ ในช่วงแรกๆเนี่ยจะมีตัวอย่างจากทางสหรัฐอเมริกานะคะ ผู้ขายบางรายเนาะในช่วงแรกๆเนี่ยเขาสามารถทำออเดอร์ได้เยอะมากๆเลยนะคะ ช่วง peak ๆเนี่ยในสหรัฐอเมริกา ผู้ขายบางคนเขาบอกเอาไว้ว่าออเดอร์สูงถึง 30,000 ถึง 50,000 ออเดอร์ต่อวันเลยนะคะ คือเยอะมากๆเลยค่ะทำให้ใครๆเนี่ยก็อยากจะเข้ามาขายของในแพลตฟอร์ม TEMU นั่นเอง แต่พอเวลาผ่านไปปุ๊บเนี่ยก็มีดราม่าเล็กๆเกิดขึ้นเหมือนกันนะคะนั่นก็คือพ่อค้าแม่ค้าบนแพลตฟอร์ม TEMU เอง เจอคู่แข่งที่เพิ่มขึ้นค่ะ หลายๆ คนขายสินค้าแบบเดียวกัน เพราะว่าแอปพยายามดึงให้คนมาใช้งานมาขายของเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนาะทีนี้เป็นไงล่ะ กลายเป็นว่าแย่งลูกค้ากันจากออเดอร์ที่ได้วันละเป็นหมื่นๆเนี่ยเหลือประมาณ 3,000 ออเดอร์ต่อวันเท่านั้น อะไรแบบนี้คือลดลงไปเยอะเลย เพราะว่าถึงจุดจุดหนึ่งหลายคนกังวล ขายไม่ดีเท่ากับช่วงแรก ๆ นั่นเอง ส่วนในประเทศไทยเองกำลังจะเป็นตลาดต่อไปของ TEMU ซึ่งก็น่ากลัวไม่น้อย เพราะว่า TEMU นั้นมาแบบเงียบๆ ถ้าไม่เป็นข่าวเราเองก็คงไม่รู้นะว่าแอปนี้เข้ามาในไทย แน่นอนว่าการเข้ามาของ TEMU นั้นไม่ธรรมดาค่ะ เพราะอย่างที่เล่าไปว่าทั้งของถูกส่งฟรีเคลมฟรีค่าคอมถูกอีก เรียกได้ว่าทุกฝ่ายได้รับประโยชน์กันทั่วหน้า แต่ถ้ามองกันอีกมุมธุรกิจ SME ในประเทศไทย พ่อค้าแม่ค้าคนไทยเองนั่นแหละค่ะที่จะได้รับผลกระทบนะคะ ธุรกิจขนาดเล็ก ธุรกิจขนาดกลางเนี่ยโดนเต็มๆแน่นอนค่ะ เพราะว่าสินค้าจากจีนราคาถูกเนี่ยจะเข้าสู่ประเทศไทยเพิ่มขึ้นอีกแน่นอน จากการเข้ามาของแอป TEMU นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้ประเทศไทยขาดดุลการค้ากับจีนหนักขึ้นอีก ประเด็นนี้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์แสดงความเป็นห่วงต่อกลุ่มผู้ประกอบการ SME ผู้ค้ารายย่อยของไทยค่ะ ว่าสินค้าราคาถูกจากจีนจะคงทะลักเข้ามาขายในไทยอย่างต่อเนื่อง เจ้าตลาดอย่าง Shopee Lazada TikTok Shop อันนี้ก็แข่งกันสุดฤทธิ์อยู่แล้ว และเมื่อค้าใหญ่ในจีน TEMU เข้ามาเปิดขายสินค้าออนไลน์ในไทยอย่างเต็มตัวอีกเนี่ยก็ยิ่งน่าห่วงค่ะว่าเราจะรับมือกับเรื่องนี้ไหวแค่ไหน ผู้ประกอบการ SME ธุรกิจเล็กธุรกิจขนาดกลางในไทย แข่งขันได้ยากขึ้นโดนกันเต็มๆ ใครที่คิดจะขายสินค้าแข่งกับจีนเนี่ยบอกเลยว่าเหนื่อยแน่นอนค่ะ เพราะอย่างที่เรารู้นะว่าประเทศจีนขึ้นชื่อว่าเป็นโรงงานผลิตของโลกใช่ไหม คือเขาสามารถจะผลิตสินค้าต่างๆออกมาเนี่ยได้ในต้นทุนที่ราคาถูกมากๆนะคะ หรือที่เรียกว่า economies of scale ในเชิงเศรษฐศาสตร์นั่นเองค่ะ ถึงขั้นที่ว่าผู้ประกอบการผู้ผลิตหลายๆรายในประเทศจีน เขาผลิตสินค้าออกมาเยอะ ถึงขั้นที่เขาอยากจะระบายของเหล่านี้ออกนอกประเทศของตัวเอง เนื่องจากว่าในปัจจุบันสถานการณ์ทางเศรษฐกิจในประเทศจีนเองก็ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะคะ ภาคการบริโภคคนจีนเองเนี่ยก็ซบเซาลงค่ะ ทำให้ผู้ประกอบการหลายๆรายเขาต้องการที่จะผลักสินค้าเหล่านี้ออกสู่นอกประเทศ โดยเฉพาะประเทศในโซนอาเซียนเราเองนี่แหละ นี่ก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์การค้าการกระจายความเสี่ยงของผู้ประกอบการจีนนะคะ ผลักสินค้าต่างๆสู่ประเทศรอบๆเนาะ แต่สิ่งที่ตามมานั่นก็คือความไม่สมดุลทางการค้าค่ะ ระหว่างจีนกับประเทศต่างๆเนี่ยมันก็ขยายวงกว้างมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งภาพนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในประเทศไทยอย่างเดียวนะคะ แต่ยังเกิดขึ้นกับประเทศเพื่อนบ้านของไทยเราด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นในมาเลเซียในอินโดนีเซีย ก็เจอสถานการณ์ไม่ต่างกันเลยค่ะ ซึ่งทางการเขาก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้อยู่ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ในประเทศไทยเราเองเนี่ยปัจจุบันได้มีการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT 7% นะคะสำหรับสินค้าที่สั่งซื้อจากต่างประเทศ มูลค่าต่ำกว่า 1,500 บาท แต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยได้ผลนักนะคะ เพราะว่าสินค้าจีนเนี่ยราคาถูกๆทะลักเข้าสู่ประเทศไทยอย่างต่อเนื่องและเป็นจำนวนมาก ดูเหมือนว่าไทยยังขาดดุลการค้ากับจีนมากขึ้นมากขึ้นไปอีก มีสัญญาณความกังวลออกมาจากคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบันหรือว่ากกร.บอกว่าการขาดดุลการค้าระหว่างไทยกับจีน 6 เดือนแรกของปีนี้ ไทยนำเข้าสินค้าจากจีนเพิ่มขึ้นถึง 12% จากปีก่อน ทำให้ไทยขาดดุลการค้าจีนถึง 19,967 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ หรือว่าเพิ่มขึ้นถึง 15.66% โดยกลุ่มอุตสาหกรรมนะคะของประเทศไทยเนี่ย 23 กลุ่มด้วยกันค่ะที่ได้รับผลกระทบจากการขาดดุลการค้ากับประเทศจีน มีกลุ่มธุรกิจอะไรบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่ค่ะ กลุ่มสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์ต่างๆ มียานยนต์ สินค้าเหล็ก เหล็กกล้า ผลิตภัณฑ์เหล็ก เครื่องจักรและอุปกรณ์ มีกลุ่มสินค้าเฟอร์นิเจอร์ เคมีภัณฑ์ เบ็ดเตล็ดของเล่น เครื่องเกม ภาพที่เห็นค่อนข้างชัดอีกอย่าง นั่นก็คือการทยอยปิดตัวลงของโรงงานในประเทศไทย ซึ่งเกิดขึ้นตลอดในช่วงที่ผ่านมา เป็นผลกระทบลูกโซ่จากเรื่องนี้ด้วยเช่นกันค่ะ แรงงานจำนวนมากต้องตกงาน ผู้ประกอบการหลายรายเจ๊ง ไม่มีใครช่วยได้ ดังนั้นการเข้ามาเจาะตลาดของอีคอมเมิร์ซรายใหญ่จากจีนรายนี้ TEMU นะคะก็เลยไปสร้างความกดดันซ้ำเติมให้กับผู้ประกอบการ SME รายย่อยๆ รายขนาดกลางในประเทศไทยค่ะหนักเข้าไปอีกนะคะว่าผู้ประกอบการ SME ไทยต่อจากนี้อาจจะไม่สามารถแข่งขันได้อีกต่อไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาและก็ต้นทุนการผลิตนั่นเอง ที่อุตสาหกรรมไทยเนี่ยจะมีต้นทุนสูงกว่าประเทศจีนเนาะแน่นอนว่าเรื่องนี้มันก็กระทบไปถึงเรื่องของการจ้างงานด้วยเช่นกันค่ะ ตอนนี้รัฐบาลในประเทศอาเซียนหลาย ๆ ประเทศเองนะคะ เจอปัญหานี้ร่วมกันค่ะ แล้วก็สินค้าจีนที่เข้าสู่ประเทศในอาเซียนเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันไปสร้างปัญหาทั้งกับผู้ค้าปลีกกับผู้ผลิตภายในประเทศเองนะคะ และจีนเองก็มีช่องทางการจัดจำหน่ายที่ใหญ่ที่สุดนั่นก็คือแพลตฟอร์มออนไลน์แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซเนี่ยแหละค่ะ ต้องยอมรับว่าเรื่องนี้แก้ไม่ง่ายเลยจริง ๆ แต่ยังไงก็ตามอยากจะชวนทุกคนไปดูเคสที่น่าสนใจจากประเทศเกาหลีใต้นะคะ ซึ่งเขาเป็นประเทศที่เศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับที่ 4 ของเอเชียเนาะ เคสนี้น่าสนใจค่ะ เพราะว่าเกาหลีใต้ขาดดุลการค้ากับประเทศจีนเหมือนกันค่ะ แต่ว่าปีนี้ถือว่าขาดดุลการค้ากับจีนเป็นครั้งแรกในรอบ 31 ปี และเขาแก้ไขยังไง แม้ว่าบริษัทในเกาหลีใต้จะเป็นผู้นำด้านสินค้าไฮเทคอย่างเซมิคอนดักเตอร์แต่ว่าผู้ผลิตในประเทศกำลังมองหาทางเลือกที่ถูกกว่า เวลาที่เขาจะซื้อสินค้าบริโภคพื้นฐานทั่วๆไปเนาะอย่างเช่นของใช้ในบ้านเสื้อผ้าเครื่องประดับ นั่นจึงเป็นโอกาสที่ดีค่ะของสินค้าจีนที่เขาจะเข้ามาขายในเกาหลีใต้แบบราคาถูกๆ ซึ่งวิธีการจัดการของเกาหลีใต้นะคะ เขาไม่ได้ใช้วิธีการเบรกสินค้านำเข้าจากจีน เหมือนที่หลายประเทศพยายามทำแต่ว่ารัฐบาลใช้วิธีการเร่งขยายข้อตกลงการค้าเสรีที่มีอยู่กับจีน และได้เร่งเจรจาข้อตกลง 3 ฝ่าย ซึ่งมีญี่ปุ่นอยู่ด้วย เพื่อให้มีการส่งออกนำเข้าอำนาจต่อรองที่เพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังแก้ปัญหาดุลการค้ากับจีนบางส่วน ด้วยการให้ความสำคัญกับทางฝั่งสหรัฐอเมริกา และยุโรปมากขึ้นค่ะ ถึงขั้นที่ว่าตอนนี้อเมริกาได้กลายเป็นตลาดส่งออกอันดับหนึ่งของเกาหลีใต้ทำให้เกาหลีใต้เองก็ได้เน้นตลาดส่งออกไปทางตะวันตกแทนด้วย เพื่อที่ให้ตัวเลขขาดดุลกับจีนเนี่ยลดลง ย้อนกลับมามองดูประเทศไทยท่าไม้ตายที่เรามีตอนนี้นะคะ นั่นก็คือการเก็บภาษีนำเข้า VAT 7%ในกลุ่มสินค้าที่ราคาต่ำกว่า 1,500 บาทนะคะ เรามีเพียงมาตรการนี้เท่านั้นเนาะแต่ในทางกลับกันเนี่ยภาษีจากสินค้านำเข้าก็ยังอยู่ในช่วงของการสุ่มตรวจค่ะ บางกล่องก็รอด บางกล่องก็ไม่รอดนะคะ และยิ่งถ้าเกิดสินค้าจากจีนทะลักเข้ามาอีกจากแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซเหล่านี้เนี่ยก็หนักขึ้นแน่นอนค่ะ การจะไปตรวจให้ครบสินค้าทุกอย่างทุกกล่องเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยาก ซึ่งเรื่องนี้ทางกระทรวงพาณิชย์นะคะเขาก็ได้ออกมาตอบเรื่องของมาตรการการจัดเก็บภาษีค่ะ ที่จะพิจารณาให้รอบคอบเหมาะสมมากยิ่งขึ้น ป้องกันไม่ให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยเสียหายจากแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซข้ามชาติเหล่านี้ แล้วก็ยังพูดถึงการดูแลนะคะกลุ่มธุรกิจ SME ในประเทศไทยด้วยค่ะ ว่าจะลดผลกระทบให้ได้มากที่สุด สร้างการแข่งขันที่เป็นธรรมมากขึ้น แล้วก็จะพยายามพัฒนาคุณภาพของสินค้าไทยเราเนี่ยให้สามารถแข่งขันได้นั่นเองนะคะ แน่นอนค่ะว่าเราได้ยินแนวทางเหล่านี้มานานแล้วเหมือนกันค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเรายังไม่ได้เห็นมาตรการที่จับต้องได้ขนาดนั้น หรือว่าเห็นผลที่มันสำเร็จชัดเจนขนาดนั้น ซึ่งเรื่องนี้ยังไงก็ต้องตามต่อกันอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ